ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ก็ในวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ เก้า เดือน สี่ กันนะครับ สภาพอากาศในวันนี้จะมีอะไรเข้ามาดูกันเลย วันนี้ก็จะมี สอง สภาพอากาศครับผม ช่วงแรกจะเป็นฝนตกธรรมดาอีกแล้วครับ ช่วง สิบสองนาฬิกาสิบแปด ถึง สิบสามนาฬิกาสิบแปด ช่วงต่อไปก็จะเป็นสภาพอากาศถุงทรายนะครับ ช่วง สิบหกนาฬิกาศูนย์สอง ถึง สิบเจ็ดนาฬิกาศูนย์สอง ครับ มาดูในเขตจับกันเลยครับ มาดูในเขตจับระดับต่ำกันก่อนนะครับ ฝนตกธรรมดาโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับ ลงมาดูที่สภาพอากาศถุงทรายเลยนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย เรามาดูในเขตจับระดับสูงเลยนะครับ ฝนตกธรรมดาก็จะมีโปเกมอนตามที่เห็นเลยนะครับ ลงมาดูที่สภาพอากาศถุงทรายกันเลยนะครับ ครับ โปเกมอนก็จะมีตามที่เห็นเลย ก็สำหรับในวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบาย